ค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็พาปาเจโร่นะคะมาส่งน้ำตาลนะคะ แล้วก็ปาเจโร่คันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะคะ ที่มาส่งนะคะ ก็อยากจะถามว่าทำไมถึงซื้อรถคันที่สองกับพี่หนิงคะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่า
คือถ้าคันแรกอะค่ะ ก็เราดู option ของมิตซูแล้วเราตรงโจทย์ เพราะเราจะเอาไปบรรทุกหนัก แต่คันที่สองเนี่ยก็คือซื้อเพราะว่าพี่หนิงบริการดีมากดีมากๆ
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> คือคุยสะดวก คุยเข้าใจแล้วก็ใจดี คุยแบบอธิบายส่งมอบเรียบร้อย ค่ะ
ค่ะ
ดีมากๆประทับใจมากๆค่ะ
โอเค ขอบคุณมากมากเลยนะคะ แล้วก็หนิงขอให้รถคันนี้ เอาเงินเอาทองมาเยอะๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กิจการรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้รวยเรื้อรางรวยไม่บรรยะบรรยังรวยรักษาไม่หายเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รวยเรื้อรัง โอเคขอบคุณค่ะ
รอคันที่สามที่สี่ที่ห้านะคะ <laughs>
สามโอเค เมื่อคืนคุยกันว่าน่าจะมีโอกาสได้คันที่สาม
โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> เป็นปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ